สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาในช่วงต้นเดือนของมือถือ Oppo นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เพิ่งจะมีการเปิดตัวเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับสำหรับ Oppo A58 2023 รุ่นนี้เดือนที่แล้วผมได้นำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิว หรือว่าดูรายละเอียดต่างๆของ Oppo A58 2023 ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เป็นคลิปของเดือนกันยายนนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ Oppo A58 2023 ลดราคาลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 3,000 บาทเท่านั้นท่านใดที่กำลังสนใจนะครับอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใช้งานแล้วเน้นเป็นแบรนด์ Oppo นะครับมีงบ 2-3,000 บาทสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับหรือว่าถ้าไม่อยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับก็ใช้เงินเพียงแค่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้น ก็จะได้เป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรมาใช้งานนะครับชอบแบบไหนเดี๋ยวรายละเอียดของราคาทั้งหมดผมสรุปมาให้ในคลิปนี้นะครับก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคาเดี๋ยวผมขอบอกสเปคนิดนึงนะครับสำหรับ Oppo A58 2023 รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.72 นิ้วนะครับจอภาพของเขาเป็นจอแบบ LCD 24 บิต ความละเอียดก็เป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้กล้องมา 2 ตัวนะครับความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านนะครับชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Helio G85 Octa Core ความเร็ว 2.0 GHz Android เป็นเวอร์ชัน13 นะครับครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน13.1 หน่วยความจำให้แรมมา6 GB ROM หรือว่าความจุก็ให้มาถึง 128 GB นะครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ 33 วัตต์สำหรับสีมีให้เลือก 2 สีนะครับเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมปี 2023 นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขานะครับส่วนในเรื่องของราคาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A58 2023 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 4 ตุลาคมปี 2023 นะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนร้านแรกที่นำมาให้ดูกันร้านนี้ขายโดยทาง Jmart นะครับ Oppo A58 RAM 6 ROM 128 GB ตัวเครื่องรับประกันศูนย์1ปีนะครับจากราคาปกติ 6,299 บาท ลดราคาเหลือ 5,179 บาท ความน่าสนใจของร้านนี้นะครับก็คือถ้าเราสั่งซื้อจากประกันศูนย์1ปีนะครับซื้อวันนี้ประกันศูนย์เขาเพิ่มให้เป็น 2 ปีเลยนะครับแล้วก็จะมีประกันหน้าจอแตกให้ด้วย 6 เดือน มีให้เลือก 2 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo 2 ปีนะครับดูต่อกันที่ร้านที่ 2 ร้านนี้ขายโดยทาง Lazada นะครับเป็นร้าน Last Mobile สำหรับ Oppo A58 RAM 6 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 5,980 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุด 6 เดือน ผ่อนเดือนละ 996 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Oppo A58 RAM 6 ROM 128 GB ขายโดยทาง Lazada Super iPhone นะครับจากราคาปกติ 6,590 บาท ลดราคาเหลือ 5,825 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Oppo A58 จากทางด้านแอป Lazada นะครับชอบร้านไหนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูราคาจากทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกร้านนี้ขายโดยทาง Oppo Official นะครับสำหรับ Oppo A58 RAM 6 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับรับประกันศูนย์ 12 เดือน ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 6,299 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมี 2 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ของแถมให้มาเยอะเลยนะครับ Oppo A58 RAM 6 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับซื้อร้านนี้มีของแถมให้นะครับเป็นหูฟัง power bank ความจุ 20,000 มิลลิแอมนะครับรวมไปถึงลำโพงบลูทูธนะครับส่วนในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 5,890 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับมีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายร้านนี้นะครับ Oppo A58 RAM 6 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 5,715 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee สำหรับ Oppo A58 2023 ถ้าใครที่สนใจเนี่ยครับอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปดูหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์ของ Shopee ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกัน ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับ Oppo A58 2023 นะครับราคาก็ต้องบอกว่าน่าสนใจทุกค่าย ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Oppo A58 2023 โปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับเดือนตุลาคมนะครับสามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 3,799 บาท ราคานี้เป็นราคาสำหรับลูกค้าทั่วไปเลยนะครับเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไปซื้อได้ที่ราคา 3,799 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 700 ถ้าเป็นโปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 4,499 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 500 นะครับนี่เป็นราคาสำหรับสัญญา 12 เดือน ส่วนสัญญา 6 เดือนนะครับสำหรับแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 ก็ซื้อได้ที่ราคา 4,699 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 400 นะครับแพ็กเกจ 699 ซื้อได้ที่ราคา 5,049 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 300 ส่วนท่านใดที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มนะครับก็ให้ไปทำเรื่องย้ายค่ายที่ศูนย์ dtac รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 นะครับก็จะเหลือเพียงแค่ 2,299 บาทเท่านั้น ถ้าเราย้ายค่ายนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ 2 สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H Oppo A58 2023 ซื้อได้ที่ราคา 3,799 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สี โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือนก็มีหลายแบบให้เราเลือก เริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 3,799 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ลูกค้าใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 3,799 บาทเหมือนกัน เมื่อเปิดเบอร์ใหม่กับ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 749 บาท โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 4,499 บาทนะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท แล้วก็โปร 699 เหมือนกัน ซื้อได้ที่ราคา 5,049 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท แต่ว่าสัญญาในการใช้งาน 6 เดือนนะครับ ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 3,799 นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 3,799 บาท เมื่อเราย้ายค่ายมาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 749 บาท โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 4,499 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท 2 โปรนี้มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน แล้วก็โปร 699 นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 5,049 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท สัญญา 6 เดือนนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 2,299 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A58 2023 จากทางด้านค่าย True Move H ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย AIS Oppo A58 2023 RAM 6 ROM 128 GB นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซื้อได้ที่ราคา 3,299 บาท ถ้าย้ายค่ายลดอีก 1,000 นะครับเหลือ 2,299 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Oppo A58 2023 นะครับเป็นราคาในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใช้งานสักเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็มีงบสัก 5,000-6,000 บาท สามารถเลือก Oppo A58 ไปใช้งานได้นะครับซึ่งมือถือรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วย ชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลไปเปรียบเทียบได้เลยนะครับถ้าเราอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ